เสสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอีฟนะคะ วันนี้อีฟมีสินค้านะคะ มาจัดโปรโมชั่นแนะนำคุณลูกค้านะคะ เพราะว่า ซีเอ็ด ไม่ได้มีดีแค่หนังสืออย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นเราก็ดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะกับโปรโมชั่นนี้เลยค่ะ ซื้อหนึ่งลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้นะคะเราเอาใจนะคะทุกวัยนะคะในครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ กับสินค้าชิ้นแรกของอีฟเลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะของ บี เวล นะคะ สินค้าเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หมอนรองคอนะคะสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ หรือแว่นนะคะ ตัดแสงสีฟ้านะคะ ตัวนี้ซื้อหนึ่งลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่านะคะจะเป็นเอาใจคุณพ่อบ้านนะคะ จะเป็นด้านหน้านี้เลยเป็นของลิสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหูฟังนะคะ ร่วมรายการหลายรายการมากเลย ซื้อหนึ่งลดสิบค่ะ ซื้อสองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วคุณหนูๆจะพลาดได้ยังไงนะคะ วันนี้เรามีนะคะโปรโมชั่นของเล่นนะคะ ที่ร่วมรายการนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ซื้อหนึ่งลดสิบ ซื้อสองลดยี่สิบนะคะ มากันได้เลยนะคะ มากันทั้งครอบครัวได้สินค้ากลับไปทุกคนนะคะ ทุกวัยทุกคนในครอบครัวกันแน่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ สามารถนะคะ ซื้อได้ที่เซียทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจสอบถามนะคะ ได้ที่แฟนเพจของ ซีเอ็ด ทุกสาขาเลยเช่นเดียวกันนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อีฟขอแนะนำโปรโมชั่นนี้ไว้ก่อนแล้วคราวหน้าจะมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกันใหม่นะคะ ซีเอ็ด สวัสดีค่ะ